อันนี้ขนมเทียนใช่ไหมครับ
จ้าชิ้นละห้าบาทครับคุณ
เทียนถั่วเหรอคะ
จ้า ยี่สิบบาทใช่ไหมลูกชอบไหมอร่อยยี่สิบบาท
อ๋อ อันนี้ใส่ไส้เหรอ
แต่ ยี่สิบนะ
มีขนมเข่งด้วยเหรอ
จ้า
คุณลุงขายทุกวันไหม
เป็นอาชีพโดยตรง ตอนลูกไม่เดินไม่เดินแต่ก่อนนั่งหัวมุมต้ม
คุณลุงขายเช้ากับเย็นเหรอ
ใช่สองรอบ
แต่ยี่อ๋อแซ่บอันหนึ่งแล้วก็ขนมกล้วย
อร่อย อร่อย ฮะ
รู้จักลุงติ๊กไหม
ก็เดินผ่านหน้าร้านประจำ
อ๋อ
<laughs>
แกขายมานานยัง
โอ้นานเถอะ
นานแล้ว
เป็นเลยร้อยปีแล้วได้
รสชาติเป็นไงบ้างอะขนม
ขายของก็ เยี่ยม
ขายเก่ง รสชาติก็อร่อย
แกเดิน อร่อยแกเดินมาจากไอ้ใต้สะพาน เอออะไรเจอ
อืม
อ่ะแกเดินเลาะมา
การันตีแน่นอนว่ารสชาติก็อร่อย แล้วก็นิสัยก็ดีด้วย
ก็ตอนเช้าผมผมแค่ซื้อ
อาลุงติ๊กขายขนมนี่มานานยัง
เอ่อถ้า ชีวิตจริงๆผมได้ขายตอนอายุสิบสองขวบนะครับตอนนั้นแม่ให้แบกกระโหลกขายเดินตื่นตีสี่ก็ทำขนม
ขายมาตั้งแต่สิบสองขวบ
ครับ
ณตอนนี้กี่ปีแล้ว
เอ่อนับก็ประมาณสัก หกสิบ สี่สิบสี่สิบแปดปีได้
สี่สิบกว่าปีแล้ว
สี่สิบแปดปี
ได้วิชานี้มาจากไหนครับ
คุณแม่เคยพี่สาวแล้วก็ ผมมีพี่น้องสี่คน ทุกคนทำขนมขายหมด
ทำขนมขายหมดเลย
ทุกคนสี่คนสี่พี่น้อง
อืม ได้มรดกตกทอดมาจากคุณแม่
คือคุณแม่สอนสอนสอนวิชาให้
บรรพบุรุษพูดง่ายๆเนาะ ทำขนมไทยมา
ใช่ครับ
ทีนี้ขนมไทยที่ มีมาตั้งขายนี่ทำเองกับมือหมดเลย
ใช่ครับเป็น เราร่วมกันทำพี่พี่สาวและเรา
อืม
และตอนนี้ก็ภรรยาผมเป็นผู้ทำ
ครับ อืมสี่สิบกว่าปีแล้วขายมา
นะครับ สี่ก็ผมครับสี่สิบกว่าปี
มีอะไรบ้างขนมครับ
ขนมใส่ไส้นะครับแล้วก็ข้าวต้มมัดนะฮะแล้วก็ ขนมลูกตาลขนมกล้วย นะครับขนมเทียนนะครับขนมเทียนหยอดเข่งนะครับเราจะ ทำแค่นี้
ทำแค่นี้
จ้า
ทำไมไม่ทำให้เยอะกว่านี้
ก็ก็ทำเป็นชีวิตประจำวันของเรา
อืมอืม วันหนึ่งทำเยอะไหมครับ
วันหนึ่งทำเยอะไหม ผมทำแค่พอสมควร พอพอพอสมควรที่เราจะ อยู่กินบริโภค
อ่าต้นทุนนี้สักเท่าไหร่ได้
ตรงตรงนี้ผมไม่เคยนับนะแต่ขอโทษนะคือแบบว่าการ การดูแลของครอบครัวภรรยาดูดี
อืม
ดูแลดีมาก
กำไรเป็นยังไงบ้างครับ วันหนึ่งตกสักกี่บาทได้ได้กำไร
คือ คือคือตรงนั้นเราเราพูดไม่เราเรา ตุ๊ตุ๊ตุ๊ติ๊กไม่เคยนับนะเอ่อเรื่องจริงอย่างว่า
แต่อยู่ได้
อ่าอยู่ได้ถ้าว่าเอ่อ แฟนบอกว่าขนมเท่านี้เท่านี้ก็ให้เขาไปเท่านั้นหมดอย่างว่าเรา
อืม ให้ภรรยาหมดเลย
ครับผมก็ก็เป็นหน้าที่ของเขาให้กำลังใจกันอย่างว่า
ข้าวต้มมัดนี่ขายชิ้นเท่าไหร่ครับ
เออสิบบาทจ้ะ
ก็คือกล้วย ผ่าซีก
กาซี่
อันนี้ชิ้นสิบบาท
จ้ะ
ทีนี้ขนม
ขนมเทียน
ชิ้นเท่าไหร่ครับ
ห้าบาทห้าบาท
ห้าบาทเข่งขนมเข่งก็เหมือนกัน
ครับ
ขนมเข่งขนมเทียนห้าบาทอ่ะทีนี้ขนมใส่ไส้
ราคาเดียวกัน ใส่ไส้นี่มัดไปยี่สิบบาท
มาละยี่สิบบาทมีสี่ห่อ
จ้ะ
ยี่สิบบาทนะครับ อ่าแล้วทีนี้อันนี้ขนม
กล้วยครับ
กล้วย ขนมกล้วยนี่ขายชิ้นละ
ห้าบาทจ้ะ
ห้าบาทเหมือนกัน ขนมลูกตาล
ครับ ชิ้นละห้าบาทจ้ะ
ชิ้นละห้าบาทเหมือนกันอืม
ครับผม
อ่ะลุงติ๊กอยู่ที่ไหนแบบไหนตรงไหนยังไงขายประจำที่ไหนครับ
เอ่อบ้านเกิดเมืองนอนผมอยู่รังสิตนะครับอ่าเป็นตลาดรังสิตเล็กๆหน้าศาลเจ้าเป็นบ้านเกิดเมืองนอนนะครับเขาเรียกตลาดบริเวณตลาดสุชาติ
อืม
นะครับแต่วิธีการขายของผมเนี่ย ใช้แนวทางพระราชดำรัสของในหลวงรเก้า เคยเคยเป็นทหารมหาดเล็กนะ ราชวรบอยู่กับพระองค์ท่านเคยสองปีก็เห็นท่านเดิน ก็ก็ยืนพิจารณาว่าทำไมท่านชอบเดิน ผมก็คิดว่าการเดินของท่านนะมีประโยชน์
เดินหนึ่งวันกี่กิโล
คือตรงนี้ผมตอบไม่ได้แต่หลายคนถามมากเลยว่าวันเดินกี่กิโล
อ่ะแต่มาขายตรงไหนประจำขายกี่วัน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 ไหนบ้างครับ
มาเป็นโซนๆไปครับนะเราว่าไม่มีที่ประจำเข็น
อ๋อไม่ได้เป็นที่ประจำ อ๋อ
เข็นละตามบ้านมาเรื่อยๆสถานที่ต่างๆแวะละ ที่ละนิดที่ละนิดอะไรไปเรื่อยๆ
อ่ะอ่าถ้าใครเห็นลุงติ๊กอยากทานขนมไทยอ่าแวะเรียกได้เลยย่านไหนครับ
อ่าก็บริเวณทั่วนครรังสิตจะเจอผม ได้ทุกที่ฮะ
ถ้าเห็นแล้วเรียกได้เลยเนาะ
เรียกได้เลยครับผมวิถีชีวิตผมเป็นคนเดินขายมาก็ประมาณสี่สิบกว่าปี
อ่ะสาเหตุที่ทำขนมไทย
ก็ ครับผม
เพราะอะไร
เพราะคุณแม่เนี่ยพูดกับผมไว้ว่า ทำขนมขายลูกมันเลี้ยงกายได้
อืมไม่อดตายแน่นอน
ไม่อดตายเลี้ยงชีวิตได้เลี้ยงกายได้และอย่างว่า แม่ผมที่จากไปเนี่ยแกชอบทำบุญสร้างวัดด้วย
และที่สำคัญก็คือเป็นการอนุรักษ์ขนมไทยๆไม่หายไปไหน
ให้ ใช่ไม่ให้หายไปแต่ว่าได้คนทนนะอยู่กับลูกหลานได้ได้รู้จักนะแล้วว่าอย่างน้อยๆเราก็ได้ทานขนมไทยที่อร่อยมั่งแล้วก็มีความสุขมั่งอย่างว่าอย่างว่าใช่โบราณ ว่าไปยี่สิบบาทอะไร สี่สี่สิบบาท
ลุงติ๊กคนส่วนส่วนคนส่วนใหญ่นี่จะอายุเท่าไหร่ที่มาอุดหนุนลุงติ๊กเนี่ยครับ
เอ่อส่วนมากแล้วที่เจอจริงๆก็จะเป็นคนรุ่นนะรุ่นลูกนะมีประมาณพวกนักเรียนนักศึกษาเนี่ยเยอะนะวัยรุ่นนะแล้วก็ผู้สูงอายุเนี่ยมาเป็นลำดับที่เอ่อ
วัยรุ่นเนี่ยนะ อ๋อ
มากๆนะแค่เห็นนะก็มาซื้อกันเยอะมาก
อ่าคน
คนรุ่น
สูงอายุนี่เขาก็ทานได้อยู่แล้วถูกไหม
เขาเขาเป็นคนรุ่นที่เกิดมาเจอ
แต่ที่แปลกใจ
ลูกๆหลานๆมหาลัยเนี่ยซื้อกินดี
รู้จักทานขนมไทยแบบนี้เนาะโอ้
เขาทานดี นะอย่างอย่างบางคนเนี่ยเห็นปุ๊บเขาฟ้าอันนี้ก่อนเลยนะอ่าพอเด็กนักเรียนมหาลัยนี่เจอเจอนี้ฟ้านี้ก่อนเลยอย่างว่าเขาชอบมากเขาเรียกขนมค่อมปักใต้นะอย่างว่าผมก็ผมก็เลยบอกกับเขาว่าหนูเป็นคนปักใต้แน่นอนเรียกขนมค่อมอ่าเขาก็บอกใช่นะลูกหลานซื้อเยอะนะครับ เราก็ดีใจอย่างว่าเราคนไทยด้วยกันนะอย่างว่าอยู่ด้วยกัน นะครับ
ลุงติ๊กช่วยบรรยายพระหน่อยว่ามีสาเหตุที่มาที่ไปอย่างไรที่เอาพระมาติดไว้บนร่มเนี่ยนะครับ
ครับผมเอ่อคือผม ชอบสวดมนต์นะครับในใน ใน ในวันหนึ่งผมจะเดินสวดนะครับวันหนึ่งก็เนี่ยห้าเล่มเนี้ยครับ อ่าชอบเดินสวดมนต์ไปเรื่อยๆนะครับแล้วอีกอย่างหนึ่งว่าเอ่อ การสวดมนต์นั้นทำให้เราเนี่ยมีความสุขอยู่กับพระนะครับ
เริ่มสะสมมานานหรือยัง
เริ่มสะสมมาหลายปีแล้วครับตั้งแต่ ตั้งแต่ รู้ว่าพระเนี่ยคุ้มครอง
ครับ
พุทธคุณคุ้มครองและค้าขาย
อืม
นะใจเชื่อมั่นนะฮะเชื่อมั่นนะครับ
ทั้งหมดมีกี่องค์ได้ครับ
โอ้ผมไม่เคยนับนะครับไม่เคยนับมากสะสมมาเรื่อยๆแล้วก็อย่างชอบแบบว่า
ไม่เคยนับเลยสะสมมาเรื่อยๆ
ชอบในพระของที่ พุทธคุณสมัยก่อน
อ่ะเพราะเพราะเหตุใดที่นำมาติดไว้ที่ร่มเนี่ยครับ
เพราะเป็นความยึดเหนี่ยวจิตใจศาสนาพุทธอย่างผมก็พระ เป็นถ้าเราถ้าเรามี ศีลบริสุทธิ์นะลูกอย่างว่านะแล้วเรา แล้วเราเนี่ย จะอยู่กับท่านเนี่ยโดยความผาสุกขาดไม่ได้เลยนะถ้าใครจะค้าขายนะผมเห็นมาหลายเจ้านะ คนที่เมตตาเนี่ย เป็นผู้ให้กับคนที่ไม่มีโอกาสเนี่ย วันหนึ่งเนี่ยผมให้เยอะนะหลายเจ้าหลายคนเหมือนกันนะครับ
พระ
พระวาจาศักดิ์สิทธิ์พวกคล้ายพระตะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมลงมาโทษนะ อ่าได้ได้ได้ดูนะพระท่านคล้าย เห็นไหมเห็นไหมเออคล้ายกันนะ อันนี้ที่พิเศษเพราะใน วันหนึ่งในพศสองพันห้าร้อยสามสิบหก นะครับ ท่านท่านท่านแบบมาโดยปาฏิหาริย์นะครับมา ผมกำลังนอนเพื่อ พักผ่อน ท่านก็มายืนข้างกายผมแล้วบอกว่าไอ้หนู เองเอาคาถาค้าขายไปนะ นะครับเดี๋ยวผมจะสวดให้ฟังครับ
อันนี้หลวงพ่ออะไร
หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ชิมพี
อืม
นะครับ ท่านบอกกับผมว่า พระพุทธังอาราธนานังพระธัมมังอาราธนานังพระสังฆังอาราธนานังพุทธังประสิทธิเมธัมมังประสิทธิเมสังฆังประสิทธิเมมหาปุญโญมหาลาโภพระวันตุเม อนัตตาขายหมดอนัตตาขายหมดอนัตตาขายหมด นะครับหลวงปู่โต๊ะแล้วท่านก็พูดกับผมไว้ว่าจำหลวงพ่อให้ดีนะหลวงพ่อชื่อโต๊ะนะ แล้วท่านก็ไปจากผมหายไป แต่ในเวลานั้นผมเมื่อคืนกึ่งหลับกึ่งตื่น นะเลยความเป็น ศรัทธามากครับก็สวัสดีนะครับลูกๆหลานๆนะครับทุกท่านนะครับก็ มาเมืองรังสิตนะครับ มาเจอลุงติ๊กเข็นขนมไทยขายนะครับ ลองมาเชิญแวะทานซื้อชิมดูนะลูกนะขนมไทยของลุงติ๊กก็มีชื่อเสียงในตำนานในเมืองรังสิตนะครับแล้วก็ค้าขายกันมานานนะครับ ลูกๆหลานๆก็มาเมืองรังสิตแล้วมีความอบอุ่นแน่นะครับ บ้านเรานะครับรังสิตมีความอบอุ่นใครมาก็ยิ้มแย้มนะลูกนะ แล้วก็ขนมไทยของลุงติ๊ก นะครับก็รับประทานด้วยความอร่อยได้นะครับ เป็นการอนุรักษ์ วัฒนธรรมในด้านของอาหารไทย ด้านขนมไทยนะครับ บริเวณตลาดรังสิตนะครับทั่วถนน จะเจอแถว บริเวณนะครับ ด้านด้านหน้าของหมู่บ้านพัมนะครับก็ ทางนี้ก็เขาเรียกว่ามาเส้นตลาดสี่มุมเมืองแล้วก็แมคโครรังสิตนะครับ ก็เป็นรอบเช้า และรอบเย็นก็จะไปขายแถว ท่ารถตู้แล้วก็ หน้าตลาด หมู่บ้านรัตนโกสินทร์สองร้อยปีนะครับเราก็มาที่นั่นได้
ถ้าเจอช่วยกันอุดหนุนอุดหนุนได้เลย
ได้ครับได้ขอบคุณมากนะลูกนะ